สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรไม่เด่นสิบหน่วยล่างชนห้าสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปนำมาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สูตรไม่เด่นสิบหน่วยล่าง สูตรนี้ไม่เปิดนะครับสูตรนี้ปิดไว้ก่อน สูตรสำหรับสูตรอื่นๆสูตรเด่น ทั้งหมดก็ลงให้ชมในในแต่ละ อี พี แล้ว แต่สูตรไม่เด่นนี่จะไม่ จะไม่ลงให้ชมนะครับ เอาเฉพาะผลจากการคำนวณให้ชมกันเลย ปิดไว้แค่หนึ่งสูตรนอกนั้นเปิดหมดครับ ปิดไว้แค่สูตรไม่เด่น ชนห้าสูตร สูตรไม่เด่นสำหรับอาจารย์นักคำนวณต่างๆจะเรียกว่าสูตรดับ สูตรดับสิบหน่วยนั่นเองสำหรับสิบหน่วยล่างแต่ผมจะไม่เรียกว่าสูตรดับนะเพราะว่า เวลาดับหลุด ดับหลุดมันจะเสียความรู้สึกมากกว่าเด่นหลุดนะจะไม่เรียกว่าสูตรดับ จะเรียกว่าสูตรไม่เด่นสิบหน่วยล่างแทนแล้วกัน ไม่เด่นในสูตรอ่อนเก่า ที่เหลือก็จะเป็น ตัวเด่นสิบหน่วยล่างนั่นเองนะ อันนี้จะเอาแต่ผลมาให้ชมนะโดยระยะยาวมาเหมือนกันกับสูตร ตัวสองตัวล่างอันเดียวกัน ที่เหลือจากไม่เด่นก็จะกลายเป็นตัวสองตัวล่างนั่นเอง สถิติก็ลงให้ชมแค่นี้นะครับ เก้าสิบถึงศูนย์ศูนย์งวดแต่งวดเก้าสิบถึงศูนย์ศูนย์ เดินดีมาตลอดตั้งแต่ที่มันเดินมา ประมาณเยอะนะสองปี ระยะยาว ยังไม่หลุดนะครับแต่จะเดินต่อหรือไม่นั้นไม่ไม่ไม่รู้นะ ไม่อาจจะทราบได้แล้วมาวัดดวง มีทั้งหมดสิบสองสูตรจะลงแค่ห้าสูตรโลก ค่อยลง ถ้ามันเดินดีแล้วค่อยเลือกสูตรที่เดินมาลงอีกลงต้องลงแค่ห้าสูตรพอห้าตัว ห้าตัวห้าตัวบางตัวมันก็ซ้ำ ซ้ำมันก็จะเหลือเป็นหกตัวมีห้าตัวหกตัวมันซ้ำหนึ่งตัว นี่เป็น เจ็ดตัวถ้ามันซ้ำสามตัวก็จะเป็นเจ็ดตัวอย่างเงี้ย วิธีการจับสูตรไม่เด่น ก็สูตรเดียวกับสูตรโต๊ดนั่นเอง สูตรไม่เด่นสิบหน่วยล่าง วันนี้คำนวณได้สูตรหนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกแปดเก้า ศูนย์หนึ่งหก แปด เก้าอันนี้ อันนี้ไม่เด่น ไม่เด่นนะ เล็บ ไม่น่ามา ล่างนั่นเองไม่เด่นไม่น่ามาสองตัวล่างเนาะ จะเหลือ เหลือ เด่น สิบหน่วยล่างสองตัว เด่นสิบหน่วยล่าง สองสามสี่ห้าเจ็ดมันจะเรียงยังไงก็ได้หรือ ให้แต่มันมีห้าตัวนี้ จากน้อยไปหามากจากมากไปหาน้อยก็ได้เวลาจับมันก็ตูดได้เท่ากัน เจ็ดห้าสี่สามสอง เจ็ดห้า สี่ สามสอง ถ้าเหลือเราจับ วิธีการจับก็เหมือนกับสูตรโต๊ดล่างนั่นเอง ไม่ได้ เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง ห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง สี่สาม สี่สอง สามสอง ถ้าเบิ้ล จะเป็น เจ็ด ห้าห้า สี่สี่ สามสาม สองสองอ่ะเบิ้ลตามนี้เนาะ เนี่ยจะเหลือเด่น นี่ ถ้า เอามาคัดให้มันเหลือน้อยชุด แต้ม แต้มล่างเด่น หนึ่ง สี่สอง สามหกเจ็ด แต้มล่างหกตัวเนาะแต้มล่างทั้งเด่นสุดเด่นสุดและเด่นรอง หนึ่งสองเจ็ด สิบหน่วยล่างก็ สามสี่ห้าเก้าสองสามสี่ห้า เด่นล่าง สามสี่ ห้า เก้า สองสามสี่ห้า ให้ เอามาเทียบชนเนาะ เด่นล่างหนึ่ง สี่สองสามหกเจ็ด หนึ่งสี่สองสามหกเจ็ด หนึ่งสี่สองสามหกเจ็ด หนึ่งสี่สองสามหกเจ็ดก็จะอยู่ในขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ถ้าเอามาชนกับ เด่นล่างสองสูตร ติดสามและสี่ห้า เด่น จะติดสามสี่ห้าเด่นสุดนะครับ สามสี่ห้าเด่นสุด ไหนมีสามสี่ห้า สามสี่ห้า ที่ขีดเส้นใต้มีจุดตัวนี้ ขีดเส้นใต้ และมีจุดหนึ่งจุด สองตัวล่าง ในสูตรนี้ เด่นสุดในวงกลมนะครับ เด่นรองคือ ไม่ชนแต้มแต่ชนเด่นสามสี่ห้า มีหนึ่งจุด อันนี้ ก็เด่นรอง อันนี้ไม่ชนเด่น ไม่ได้ชนเด่นทักสูตรนี้ไม่น่ามาของมันมันไม่ชนเด่นเลย จุดจุดจุดหนึ่งจุดคือเด่นรองเด่นสุดในวงกลมสำหรับสูตรนี้นะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับสูตรสรุปล่างไว้แล้วก่อนหน้านั้น นี่คู่เด่นล่าง ไปกลับนั่นเอง สามารถกลับตัวได้เพราะว่าเป็นสูตรไม่ใช่สูตรตรงเนาะสูตรตัวอันเดียวกันเองกับสูตรตัวล่างนั่นเอง เป็นเด่นล่าง วียี่สิบล่างสรุปไว้แล้วตามนี้ มีห้าสองที่มันมาสี่ตัว มันก็จะได้ห้าตัวเท่ากับห้าหก ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่น นี่เด่นสุดเนาะที่สรุปล่างไว้เด่นสุดตัวนี้ก็จะเป็นเด่นรองนะ นี่มีสี่ เท่ากันตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่นสุดจะมีสองตัวนะ เด่นสุดจะมีสองตัว เด่นสุด เด่นสุดมันห้าชนห้าสูตรเท่ากันเนาะ ห้าหกกับห้าสอง หกห้าสองสองห้าจะมีสี่ที่นี่ ห้าจะมีสี่เพราะมันเพิ่ม อันนี้ไปกลับได้ นี่ ระวัง ระวังจะกลับสองห้าด้วยนะตัวนี้เนี่ย มันชนสี่นะ เท่ากับหกห้านะสองห้า ระวัง ให้เด่นสุดห้าหกกับห้าสอง สูตรไม่เด่นล่างห้าสูตรนะครับได้ตามนี้เอาไว้ดูเป็นแนวทางต่อไปก็ได้ดูไปก่อนนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ถ้าเดินต่อ ตัวนี้ชนกับชุดสรุปนะ ถ้าเดินต่อตัวนี้ชนกับชุดสรุปนะ ถ้าสูตรนี้เดินต่อตัวนี้มีลุ้นนะ อันนี้กับตัวนี้นะ จากช่อง สูตร หวยไทย ฟรี หนึ่ง พฤศจิกายน ห้าหกเจ็ด สูตรไม่เด่นล่างชนห้าสูตรก็ได้ตามนี้นะครับในปีที่สาม สูตรไม่เด่นล่างห้าสูตร ฝั่งกำลังล่าง หนึ่งหกเจ็ดชนหนึ่งหกแปดเก้า เหลือ เด่นสิบหน่วยล่างมาสองตัวเลย เจ็ดห้าสี่สามสองเราก็จับไปคู่ต้นล่างในตามนี้ เด่นสุดในวงกลมนะครับมาดูทางด้วยดูเป็นทางในงวดต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกทุกท่าน จงโชคดีครับ สูตรไม่เด่นล่างอะไรตามนี้